สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมนิวนะครับ จะมารีวิวรถให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ ซึ่งวันนี้ครับเรามากันที่ Mitsubishi มุ้ยฮวดจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ นี่เลยครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับโดยดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์ของ Advanced Dynamic Grille Design ที่จะสะกดทุกสายตา ด้วยชุดไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ Bi LED พร้อมระบบปรับระดับลำแสงอัตโนมัติ มาพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบสเปกตรัม LED ไฟส่องสว่างขณะเลี้ยว และไฟตัดหมอกหน้าแบบ LED ที่จะโฉบเฉี่ยวในลุคสปอร์ตอย่างลงตัวครับ ในส่วนของไฟท้ายนะครับ จะเป็นไฟท้ายแบบ LED ครับ ที่จะถ่ายทอดดีไซน์แห่งเส้นสายที่โดดเด่นไม่ซ้ำใครนะครับ กล้องมองภาพรอบคันนะครับทำงานผ่านกล้อง 4 ตำแหน่งรอบตัวรถครับ เพื่อประมวลผลและแสดงภาพแบบ Bird's Eye View ผ่านหน้าจอมอนิเตอร์ ช่วยให้ผู้ขับขี่มองเห็นภาพได้รอบตัวรถ นี่ครับพวงมาลัยนะครับก็จับถนัดมือนะครับ เป็นแบบ 4 ก้านเลยนะครับ ในส่วนของฟังก์ชัน สามารถปรับการใช้งานได้โดยที่เราไม่ต้องละสายตาจากการขับขี่เลย คอนโซลกลางตรงนี้นะครับก็มีเกียร์นะครับที่สามารถปรับระดับได้นะครับ มีปุ่มนะครับบังคับขับเคลื่อนนะครับ2ล้อ4ล้อนะครับทำให้สะดวกในการที่จะเดินทางนะครับ มาดูตรงด้านนี้ครับนี่เป็นจอนะครับที่ค่อนข้างกว้างอยู่นะครับ สามารถใช้งานได้นะครับ รองรับระบบการใช้เชื่อมต่อโทรศัพท์ทั้ง iOS และ Android นะครับ แล้วก็มีการ บังคับจากพวงมาลัยตรงนี้นะครับ ได้อย่างสะดวกสบายนะครับ ด้านนี้นะครับปุ่ม Start ก็สะดวกสบายนะครับ กด Start ได้เลยนะฮะแล้วก็มีปุ่มควบคุมนะครับกระจกมองข้างมองหลังนะครับ ที่สะดวกสบายปรับได้ตรงนี้ได้เลยนะครับ มีปุ่มขับเคลื่อนรถนะครับ มาดูตรงนี้กันต่อเลยนะครับสำหรับเบาะนะครับ ที่ปรับเบาะก็ปรับได้สะดวกสบายนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องงัดแบบเดิมแล้วนะครับ ปรับได้ซ้าย หน้าหลังนะครับ หรือว่าจะปรับเอนนะครับ ปรับตั้งสามารถบังคับได้ด้วยมือตรงนี้เลยนะครับ คราวนี้สำหรับการเปิดท้ายนะครับ ก็สามารถที่จะใช้การเตะเท้าเปิดท้ายรถได้เลย หรือว่าจะเป็นการสัมผัสแล้วเปิดขึ้นก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าใครจะสะดวก และการปิดก็สามารถที่จะกดปุ่มปิดได้เลยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งถ้ามองเข้าไปแล้วเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะเก็บของได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็มีการปรับเบาะพับเก็บของได้นะครับ เรื่องความจุในการขนของไปไหนมาไหนเนี่ยผมว่าไม่ธรรมดาเลยสำหรับตัวนี้นะครับ ด้านบนก็มีนะครับชุดแต่งเรียบร้อยเลยนะครับ มีตัวกันแดดนะครับ แล้วก็มีด้านบนที่เป็น ที่ฉลามอยู่ด้านบนเรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าสวยงามดุดันตามสไตล์ของ Pajero Sport เลยครับ
มิตซู มุ้ยฮวดที่หนึ่งตัวจริงครบวงจรทุกสิ่งซื้อรถมิตซูต้องมุ้ยฮวด มิตซู มุ้ยฮวดการันตีด้วยรางวัลมากมาย Excellent การขาย Excellent ดูแล สดผ่อนออกง่าย take care สู้ทุกคันดันทุกเคส we are the มิตซูมีทั้ง sales service spare part ครบวงจรไม่ขาดให้มุยหวดดูแล30 ปีประสบการณ์สองสาขาพี่มิตรมุยก็มาอ่ะ take care มิตซูมุยฮวดนครปฐมมิตซูมุยฮวดสมุทรสงครามมิตซูมุยฮวดครบวงจรทุกสิ่งมิตซูมุยฮวดที่หนึ่งตัวจริง